สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดราศีกุมค่ะ กุมวันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภานะคะ เป็นความรักของคุณมาอัปเดตกันนะคะ สวัสดีชาวสองราศีกุมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่อาจจะไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้นะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ดูไว้เป็น guideline ค่ะ ดูไว้ขำๆก็ได้เนาะ โอเคไหม เปิดไพ่มาตกใจมากเลย เพราะว่าเมื่อกี้นี่ดูราศีเมษไปขึ้นใบเดียวกับราศีเมษเป็น main energy หลักเลยด้วย นะคะ มาดูความรักของคุณณปัจจุบันคนที่คุณรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต แล้ว main energy หลักขึ้นมาเป็นใบแรกคือ four ไม่ใช่ four ค่ะ seven of cup ใบแรกเหมือนกับ เมษเลยเมื่อกี้ เป็นความรู้สึกที่เลือกอะไรไม่ได้นะ เป็นความรู้สึกที่คุณเพ้อฝันอากาศอะไรคะ ตอนนี้ไป in love กับอะไรอยู่หรือเปล่าคะ มีรักครั้งใหม่ไหม หรือว่า ไปปะใครแล้วเจอใครแล้วถูกใจเข้ามา ก็เลยเก็บมาคิดมาเพ้อมาฝันมา ฝันหาคะนึงหา มีความรู้สึกว่า กลับมาค่ะ ดึงสติ ดึงสติ ดึงสตินะคะ ดึงสติกลับมาค่ะ มันเป็นความเพ้อฝัน มันเป็นความรู้สึกว่าเลือกไม่ได้ คือมีคนคุยหลายคนค่ะ มันเลือกไม่ได้สักอย่างหนึ่งว่า ลักษณะของการที่คุยกับใครเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เป็นการหมกมุ่นในความรักค่ะ รู้สึกว่าจะเกิดอาการรุ่มหลงไหม หรือจะปล่อยให้ความรุ่มหลงนั้นนำทางกับชีวิตเริ่มขาดสติแล้วค่ะ <laughs> ดึงสติค่ะ ดึงสติขาดสติแล้วค่ะ รู้สึกว่าเหมือนจะขาดสติอะไรสักอย่างนะคะ โอเค ในด้านการงานนะคะ ในด้านการงานระวังเรื่องงานนะคะ มีแต่ความเพ้อฝันจินตนาการยังไม่ลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นลงมือกลับมาทำซักค่ะ อยากได้เงินต้องทำงานนะคะ เพ้อฝันอย่างเดียวไม่ได้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาทำงานซะดึงสติ ดึงสติ ระวังเรื่องการเงินค่ะ ระวังถูกหลอกนะ ให้ร่วมทุนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ การจะลงทุนหรือตัดสินใจอะไรให้คิดให้ดีๆ ปรึกษาคนให้ดีๆนะคะ จะเกิดปัญหาได้นะคะ ดึงสติกลับมากลมกลมกลม คิดอะไรอยู่ คุณคิดอะไร ดึงสติ ดึงสติ เพ้อฝันจินตนาการไม่เอา เอารักแห่งความเป็นจริงสิ เอารักแห่งการ เอารักแห่ง เลือก เขาเรียกว่าอะไร รักอย่างมีสติ รักอย่างไม่เพ้อฝันน่ะ เอาความรักที่เป็นไปได้น่ะ เพ้อฝันไปแล้วกลับมาค่ะ ดึงสติ ดึงสติ <laughs> ตายแล้ว คือการตัดสินใจครั้งนี้รู้ไหมว่าการตัดสินใจของคุณที่เลือกไม่ได้หรือการตัดสินใจที่มีอะไรรุ่มหลงมัวเมามันจะอยู่ในภวังค์ความรักที่รุ่มหลงเลือกไม่ได้มันจะส่งผลถึงอนาคตของคุณโดยตรงเลยนะ เพราะฉะนั้นดึงสติกลับมาซักค่ะ เข้าใจหรือเปล่า <laughs> เห็นไพ่แล้ว ปวดหัวกับไพ่ใบนี้ โอเค ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะเป็นยังไงบ้าง ขึ้น The Sun ค่ะ The Sun King of Cup King of Cup The Hangman The Hangman นะคะ Ace of Pentacle แล้วก็ Justice คุณมีความสุขดีค่ะตอนนี้รู้สึกมีความสุขซาบซ่ากับความรักครั้งใหม่หรือเปล่ามีใครเข้ามาเจอคุณมาจีบคุณคะคนเลือกไม่ได้คนมีคุยหลายคนค่ะแต่ก็มีใจอยู่ที่หนึ่งดวงกับคนคนหนึ่งรู้สึกคนมาคุยใหม่นี้มันช่างถูกอกถูกใจสารพัด รู้สึกว่าเหมือนรุ่มหลงไปยังไงอย่างนั้นเลยดึงสติกลมดึงสติ <laughs> ความรู้สึกตอนนี้มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่หลอกลวงก็ได้นะช้าเพราะฉะนั้น ดูความจริงความรักที่มั่นคงคุณก็เองก็ยังคิดอยู่เหมือนกันแหละว่าความรักครั้งนี้มันใช่ความรักจริงๆหรือ เขาชัดเจนกับคุณไหมเขายังไม่มีความชัดเจนด้วยเพิ่งแค่คุยเองเพิ่งแค่สบตาเพิ่งแค่คุยหรือเพิ่งลักษณะของเดี๋ยวนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของความรุ่มหลงมัวเมานั่นแหละคุณอยากเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมอยากเริ่มต้นใหญ่ บางทีการอยากเริ่มต้นใหม่ยังการอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ คุณอาจจะอยากได้คนที่คอย support คุณเรื่องเงินเรื่องทองได้ก็ได้เนาะอยากได้เจอทั้งแบบสเปคด้วย support เรื่องเงินด้วยดูเขารวยเขาหล่อเขาหรูป่ะไปเจอแบบนั้นป่ะเลยหลงไปชั่วขณะตั้งสติค่ะดึงสติ The Hangman คือคนที่รู้ทุกอย่างคนที่เสียสละคนที่รู้ทุกอย่างคนที่เบรกความสัมพันธ์ ตั้งสติมาแล้วตั้งเริ่มต้นใหม่เนาะเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดอาจจะเป็นสิ่งที่คุณฝันไปฝ่ายเดียวเขายังไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงจังอะไรกับคุณเลยหรือเปล่าคะ เขายังไม่ได้มั่นคงเขายังไม่ได้นำรักมาให้ คิดเพ้อฝันไปมากมายจินตนาการไปทั่ว ตื่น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 ได้แล้ว <laughs> โอเค คุณอยากได้ความชัดเจนจากเขาใช่ป่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีตุลป่ะคะ กุมคุยกับตุลค่ะกุมคุยกับตุลกุมคุยกับ ถ้าเจอแล้วจะบอกค่ะยังไม่เจอเจอแล้วจะบอก ความฝันจินตนาการล้วนๆค่ะคุณจะอยากได้ความชัดเจนจากเขา มาแป๊บเดียวจะอยากได้ความชัดเจนแล้วเหรอเพิ่งคบเพิ่งคุยเพิ่งเริ่มเจรจาไหมรีบไปหรือเปล่าตกลงปรงใจอะไรขนาดนั้น ถูกไหมดึงสติกลับมาซะดีๆกุม โอเคไหม คนคนนี้เป็นคนยังไงคนคนนี้เป็นคนที่เขาสามารถเขาเป็นผู้ใหญ่ปะมีผู้ใหญ่เข้ามาจีบคุณปะ นะ มีผู้ใหญ่ดูนิ่งๆดูน่าหลงใหลคุณอาจจะคุยกับเมถุนตุลกุมนะคะคนธาตุน้ำก็ได้คนธาตุน้ำ ลักษณะของคนธาตุน้ำน้ำมีอะไรมีน อะไรนะ คนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกไหมใช่คนธาตุน้ำ นะคะหรือไม่ก็อาจจะ คนธาตุดิน พฤษภกันมังกร เขาถามว่าเขาคนนี้ดีไหม มันมองเห็นตัวไพ่เห็นเป็นคนขึ้นมา เขาเป็นคนที่เข้าใจเขาอกเข้าใจผู้อื่นนะมีความใจดีด้วยโรแมนติกด้วยอะไร งั้นถึงหลงไหลใฝ่ฝัน คือความสัมพันธ์ออกแนวแนวถ้าคุยกันเนี่ยมันก็ออกราบรื่นนั่นแหละไปเรื่อยๆราบรื่นค่ะ ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขาก็สนใจคุณละค่ะ เขาซื่อตรงต่อความรู้สึกนะเขาชอบคุณเขาก็บอกว่าชอบเขาไม่ชอบเขาก็บอกไม่ชอบตอนนี้เขาแค่สนใจปะเขายังไม่จริงจังหรอกแค่สนใจเพ้อฝันไปมากมายก่ายกอง ดึงสติก้ม คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการหรือเป็นคนที่รักษากฎหมายหรือคนที่เป็นผู้นำ อาจจะเป็นผู้จัดการอาจจะเป็นคนที่ เป็นผู้จัดการเป็นคนที่เป็นผู้นำนะคะใครก็ได้เป็นผู้นำไม่ใช่เป็นผู้ตามคนคนนี้มีความยุติธรรมมีความเที่ยงตรงมีความรู้สึกว่า มีความสัมพันธ์คุณมีถึงเข้ามาถึง2คนไหม อีกคนนึงเป็นคนนิ่งๆเฉยๆนิ่งทั้งคู่มีความยุติธรรมทั้งคู่ดีทั้งคู่ค่ะเลือกให้ถูกเลือกให้ดีละกันอย่าฝันเยอะ อย่าฝันเยอะ โอเคไหม แหมวันนี้อ่านราศีกุมแล้วช่างมีความสุขแทนเหลือเกินเลือกเยอะเลือกไม่ได้คนเข้ามาเยอะสวยเลือกได้ จ้ะ จ้ะจ้ะ ตามนั้นเขาคิดยังไงกับคุณคะมามองความคิดเขาดีกว่าเนาะขึ้น The Wheel of Fortune ค่ะขึ้น Six of Swords ค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ Two of Pentacles แล้วก็ Knight of Pentacles นั่นไงนั่นไงนั่นไงเขาอยากเริ่มต้นใหม่นะแต่กับคุณหรือเปล่า รู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่ความรักที่ผ่านมาของเขาลักษณะของเขากำลังจากอะไรมาบางสิ่งบางอย่างเขามีคนของเขาเขากำลังเดินจากมาและเขาจะเอาคุณเป็นคนดึง เขาออกมาจากคนคนนั้นไหม เขากำลังคิดอยู่ค่ะ เขากำลังเลือกไม่ได้ ว่าเขาจะมีคุณดี หรือเขาจะเป็นโสดดี เขากำลังชั่งน้ำหนักอยู่ เขาสนใจคุณเยอะ เขาชอบคุณเยอะ เขาอยากจะออกมาจากคนรักเก่าของเขา แต่โดยมาเอาคุณมาช่วยดึงจิตใจเขา ถ้ามีคนใหม่มาจะดึงเขาจากความเจ็บปวดจากคนเก่าได้ เพราะฉะนั้นเขายังไม่เลือกค่ะ อย่าฝันไปกุมภ์ เขายังไม่เลือก เขาอยากจะสดสดหล่อๆ สวยๆ รวยๆ เท่ๆ เขาอยากอยู่ใน comfort zone ของตัวเองอยู่ แต่เขาแค่คุยกับคุณเพื่อ สนุกหนานไป ยังไม่คิดอะไรขนาดนั้นกับคุณมาก ยังไม่มี commitment ยังไม่มีอนาคตร่วมกัน แต่เขาเป็นคนมั่นคง ถ้าเขาได้รักใครคนนี้จะเป็นคนมั่นคง เป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นผู้ใหญ่ใจดีด้วยแหละ <laughs> โอเคไหม ดีใจไหมกุมภ์ดีใจไหม มาต่อ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไรคะ มาดูกัน Knight of Pentacles Knight of ไม่ใช่ค่ะ Page of Pentacle ค่ะ The Empress The Empress ค่ะ Seven of Wands ห้าถ้วย สี่ถ้วย มันหมายความว่ายังไง ในอนาคตความสัมพันธ์ของคุณ เขามองคุณเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ คนคนนี้เขาชอบคุณเพราะคุณเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิง strong เป็นผู้หญิงที่ดูแลคนอื่นได้ดี คุณมีลูกไหม คุณอาจจะเป็นม่ายก็ได้หรือไม่เป็นม่ายก็ได้นะคะ เขามองคุณเป็นคนน่ารักนะ เป็นคนเก่ง ผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงเก่ง เขาพยายามต่อสู้กับความรู้สึกของเขาอยู่นะ พยายามที่จะอยากถามว่าอยากเริ่มบางคนนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่เด็กกว่า เด็กกว่าคุณ หรือ เดี๋ยวจะพูดว่าคุณอาจจะ มาสลับกันได้ ไม่คุณเด็กกว่าเขาก็เด็กกว่าคุณค่ะ คุณอาจจะเจอผู้ใหญ่กว่า บางคนเป็นเด็กแต่นิสัยผู้ใหญ่ บางคนเป็นผู้ใหญ่และนิสัยผู้ใหญ่อะ งงไหมไม่งงเนาะ <laughs> เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเขายังลืมรักเก่าเขาไม่ได้ เขารู้สึกยังเจ็บ ยังเสียดายอะไรอาวรณ์เขายังไม่ได้ขาดกับคนคนนั้น เขายังหวงยังหึงกับคนคนนั้นอยู่มั้ง ถามว่าในอนาคตคุณจะเป็นยังไง เขายังต่อสู้กับตัวเองอยู่ มีคนคนนึงต่อสู้กับตัวเองอยู่ ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง พยายามไม่เทใจไปมาก ไม่อยากเจ็บ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาที่เขาได้รับเขาเจ็บ เขาเจ็บ เขาเลยอยากจะอยู่นิ่งๆ อยู่ใน comfort zone ของตัวเองโสดๆไปก่อน แต่เขามาหยอดนิดเดียวคุณก็ใจละลายแล้วเคลิ้มตาม ใจหวั่นไหวเลยละสิท่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณไหมอยากค่ะ แต่ยังไม่ค่ะ ยังไม่ความสัมพันธ์นี้ยังไม่พัฒนา เขาเพียงแต่ชอบ เขาเพียงแต่ชื่นชมในตัวคุณ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่พัฒนาไปไหนค่ะ ยังอยู่ในระดับที่พูดคุย ยังอยู่ในระดับที่ ดูใจ อาจจะทักหนึ่งวันหนึ่งหายไป3วัน ทักวันหนึ่งหายไป7วัน ทักวันหนึ่งหายไป1เดือน เดี๋ยวเขาจะกลับมาคุยใหม่ค่ะ โอเคไหม จ้ะ ตามนั้น อย่าดีดาดีใจให้มากกุม อ่ะ เขาชอบคุณไหมเขารักคุณไหมคะกุมจ๋าแหมคำถามถูกใจ เขารักคุณไหมคะ คนที่คุณรักน่ะ คนที่คุณสนใจน่ะ คนที่เขาแบบชอบปิ๊ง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 เขาน่ะ เขาชอบคุณไหม มาดูกัน เพจ คุณอาจจะเจอคนที่เด็กกว่าจริงๆด้วย หรือไม่ผู้ใหญ่ก็นิสัยเด็ก เขายังไม่เลือกค่ะ เขาเจ็บกับความรักของเขาที่ผ่านมา เขาเจ็บกับอดีตค่ะ เขาจะเลิกกับคนเก่าก็ไม่ได้ จะกลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง เขามีความรักกับคุณค่ะ เขาบอกคุณไม่มีใคร จริงๆแล้วเขามีค่ะ เขามีคนของเขาอยู่ เขาไม่ได้มีแค่2เศร้าด้วยนะคะ เขาน่าจะมี3เศร้า4เศร้าเลยทีเดียว เขาคุยกับคนหลายคนค่ะ เขาคุยกับคุณหลายคนเช่นเดียวกับที่คุณคุยกับคนหลายคน เขายังไม่เลือกค่ะ เขาเจ็บกับรักครั้งเก่า เขาจะกลับ เขาจะเลิกกับคนเก่าก็เสียดาย ยังกลับไม่ได้ไปไม่ถึง เขายังไม่อยากได้อะไรนะตอนนี้ เขายังไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่ผูกมัด เขาแค่ยังไม่อยากได้อะไรเลย เขากำลังทำใจอยู่กับความเจ็บของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแค่เป็นคนคุยค่ะ อย่าเพิ่งลี้ล้าไป กุมล่ะ ชอบเขาไหม รักเขาไหมคะ กุมจ๋า กุมจ๋ารักเขาไหมจ๋า มาดูกันนะ จ้ะ โอ้ กุมมุ่งหน้าไปอย่างไว อยากเริ่มต้นใหม่อ่ะ ตายแล้ว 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 จริงๆ โอ้โห ความฝันของคุณจะพังทลายซะหรือเปล่ากุม คุณมุ่งหน้าไปหาเขาอย่างไวมาก รู้สึกว่ามันถูกใจถูกสเปค ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งนิสัยใจคอ ทั้งรูปร่างหน้าตา อยากเริ่มต้นใหม่กับเขาด้วยความปรารถนามี passion มุ่งหน้าไปอย่างไวค่ะ คุณคิดวางแผนว่าในอนาคตร่วมกันไหม อาจจะได้เจอกันได้พบกันไหม คุณอยากจะได้ความชัดเจนจากเขาค่ะ แต่คุณไม่ได้ คุณเสียใจใช่ไหม คุณกำลังทำใจอยู่ใช่ไหม คุณเสียใจกับความเงียบ เขายังไม่มีคอมมิตเมนต์ ยังไม่มีเสียงตอบรับที่คุณเรียกไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณก็หน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้กุมหน่อยแล้วค่ะ ต่อไปในอนาคตเตรียมหน่อยได้เลยค่ะ ใจไปร้อยแล้วน่ะ คุณน่ะ มุ่งหน้าไปอย่างไว คุณดื้อด้วยนะ คุณเป็นคนดื้อค่ะ เป็นคนสตรอง เป็นคนเก่ง เป็นคนดื้อ นะ อ่ะ ในคนที่เลิกกันล่ะ คนที่เลิกกันจะกลับมาไหมคะ The World คือ <laughs> The World ค่ะ การจบอย่างบริบูรณ์ แต่จะมีคนกลับมา จะมีคนเอาความรักมาให้คุณนั่นแหละ จะมีการเริ่มต้นใหม่ กับแรงปรารถนา โอ้โอโอ้โอ คนรักเก่าจะกลับมาไหมยังค่ะเขาอยากกลับนะใจเขาอยากกลับมามากๆเลยเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆแต่เขาคิดอยู่คิดแล้วคิดอีกคิดนู่นคิดนี่คิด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 เขาอยากไปบวชเขาอาจจะไปทำบุญไปถือศีลหรืออาจจะไปได้ไงอาจจะไปงานบวชเขาอาจจะเป็นงานบวชไปงานบวชป่ะลักษณะของการไปงานบวชหรือก็ไม่ก็ไปบวชเองหรือไม่ก็ไปทำบุญทำทานค่ะเขากำลังนิ่งๆอยู่ตอนนี้ใจเขานิ่งๆอยู่ค่ะถามว่าเขาอยากเริ่มต้นอยากกลับมาหาคุณไหมอยากค่ะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณด้วยเขาอยากเริ่มต้นพอๆกับอยากที่จบ สับสนไหม ใจอยากเริ่มต้นอีกใจก็ไม่อยาก แบบอยาก คือ จะบอกว่ายังไงเหมือนเขาอยากกลับมาพอๆกับที่ไม่อยากกลับมานะคะ กลับมาแล้วจะเป็นยังไงจะดีไหมคะ คุณอย่าเพ้อฝันค่ะกุมอย่าเพ้อฝันให้มากอย่าจินตนาการให้เยอะคิดให้มันน้อยลงคุณจะเดินทางไปไหนกุมเขากลับมาค่ะเขาจะกลับมาดีกับคุณแต่รอก่อนอาจจะ คุณอาจจะเดินทางไปไหนเอ่ย ไพ่มันเป็นการแบกกลับมาแล้วจะดีไหมกลับมาแล้วก็ดีค่ะแต่ความรักก็ยังหนักอึ้งแบกภาระแก้ปัญหาไม่ได้มีปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าก็จะกลับมาในอดีตปัญหาที่เคยมีในปัญหาในอดีตอาจจะมีคนรักเก่ากลับมาหรือการเดินทางนี้คุณอาจจะได้ไปเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่ากลับบ้านแล้วได้เจอกัน ความรู้สึกของเขา มันเหมือนเดินจากไป พอๆกับที่อยากกลับมาค่ะ จริง ความรู้สึกของเขาเดินจากไปแล้วจากไปกับคนอื่นพอๆกับที่ ใจเขาอยากไปแต่อีกใจหนึ่งอยากมาเหมือนกำลังสับสนในตัวเองอยู่ว่าจะทำยังไงดี กับความสัมพันธ์นี้ดี อยากจบพอๆกับอยากเริ่มต้นใหม่ เขามีคนคุยไหมคะกุมจ๊ะเขามีคนคุยไหมคนที่คุณรักคนที่คุณชอบเนี่ยเขามีไหมจ๊ะ เขาทำงานเก่งนะคนคนนี้ชอบทำงานน่ะเขายุ่งอยู่กับงานมุ่งอยู่กับงานของเขา อาจจะ เขาเบื่อกับปัญหาเก่าๆเขาอยู่กับคนรักเก่าเขากำลังมีปัญหากับคนรักเก่า เขาก็อยากเริ่มต้นใหม่ กับคนรักเก่าปะ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนเขานะอดีตสมัยอดีตนะตั้งแต่สมัยเพื่อนประถมมัธยมมหาลัยเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนเก่าเป็นแฟนเก่าเหมือนตอนในอดีตเคยปิ๊งปิ๊งกันเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ จริงๆเขาอยากส่งข้อความบอกคุณเขาอยากอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็ได้นะแต่เขายังทำอะไรลับหลังคุณอยู่นะถึงเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่ใจเขายังอยู่กับที่เก่าเนาะ เขายังเจ็บกับคนเก่าใจเขาในบางส่วนยังอยู่กับคนเก่าค่ะ ใจลึกๆเขายังอยู่กับคนเก่าเขายังตัดคนเก่าออกไปไม่ได้แต่เขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเช่นกันเขาอยากเดินไปข้างหน้ากับคุณเขาอยากมีคอมมิตเมนต์กับคุณ เขาอาจจะส่งข่าวสารหาคุณเร็วๆนี้ อยากรู้จ้ากุมจ๋าคุณราชามีคนใหม่มาไหม มา คุณราคามีคนใหม่มาไหม คุณมีคนใหม่ไหมคะ คุณมีคนใหม่มาไหมคะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ กุมยังอยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเหมือนกันบางครั้งบางคราวยังสับสนอยู่อยากได้คนที่ชัดเจนนะคะมีคนใหม่เข้ามานะคะคุณจะมีคนใหม่เข้ามานะอาจจะเป็นพ่อไม้ก็ได้คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณจะมีรักสามเศร้าเข้ามาค่ะคุณจะเป็นทางเลือกของเขาหรือไม่เขาก็เป็นทางเลือกของคุณค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีมีนกุมอาจจะคุยกับกุมเอง The Hangman คนที่รู้ทุกอย่างค่ะจริงๆคุณรู้ทุกอย่างแหละคุณผ่านโลกมาเยอะคุณผ่านประสบการณ์มาเยอะคุณอยากได้ความชัดเจน แต่บางทีคุณสับสนอยู่คุณอยากอยู่นิ่งๆพอๆกับอยากจะมีคนใหม่คุณอยากจะอยู่ในกับตัวเองพอๆกับอยากมีคนใหม่คุณอยากจะสดๆสวยๆพอๆกับคุณอยากจะมีคนใหม่คุณอยากจะมีคนใหม่เพื่อมาเยียวยาจิตใจเพื่อให้จิตใจตัวเองกระชุ่มกระชวยเฉยๆยังไม่อยากคิดจะจริงจังกับใครถ้ามีใครมาจริงจังกับคุณคุณก็จะถอยหนีค่ะพอคนเข้ามาปั๊บคุณจะกลัวคุณจะเริ่มกลัวแล้วว่าเฮ้ย คุณอยากแค่คุยเป็นเพื่อนสนุกสนานพอเขามาจริงจังคุณก็ถอยคุณไม่มั่นใจในตัวคุณเองอยากเริ่มต้นใหม่พอๆกับกลัวความกลัวในใจคุณเยอะ คุณมีความรักที่มันผิดหวังมีอดีตที่มันเจ็บปวดมาก่อนเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เทใจให้ใครแต่มันเป็นความฝันเฟื่องของคุณเองไงที่อยากจะแบบ ที่เหมือนแบบว่านะอยากจะอารมณ์ผิวๆอ่ะมีคนใหม่เข้ามาจิตใจมันก็กระชุ่มกระชวยดีมันเป็นความรู้สึกว่าคุณจะมีคนเข้าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนใหม่มาตลอดเวลาคนนี้มาคุยมาจีบปั๊บเลิกไปคนนี้ก็มาคุยมาจีบคุณเป็นคน friendly คนเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนน่ารักเป็นคนมีน้ำใจกับใครคุณอยู่ในโดดเด่นในวงสังคมหมู่เพื่อนฝูงหรือใครก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนยิ้มเก่ง กุมเป็นราศีที่เป็นคน friendly มากอ่ะเป็นคนที่น่ารักใครก็ชอบแต่ ชอบไม่นานหรอกชอบเดี๋ยวก็ไปเพราะคุณชัดเจนพอคุณถอยเขาคุณพอใครจะจริงจังกับคุณคุณถอยพอใครเข้ามาเขาเล่นเล่นอ่ะคุณเล่นด้วยคุณเล่นด้วยคุณแหย่คุณคุยคุณอะไรพอเขาจะไปพอเขาจะจริงจังกับคุณคุณถอยนี่คือกลุ่ม นี่คือกลุ่มค่ะ อ่ะ ถามอะไรต่อกลุ่ม อ่ะแถมให้อีกหน่อย คนที่เข้ามาล่ะคะเขาจริงจังกับคุณไหม เขาจริงจังเขาจริงใจกับคุณไหม นะ คุณจะได้ตัดใช่ป่ะคุณก็จะได้เล่นของคุณไปตามเรื่องเขาจริงใจกับคุณไหมคะคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย คนนี้ทำงานเก่งนะไพ่ทำงานขึ้นมา2รอบแล้วไหมนี่ Seven Eight of Pentacles คนนี้ทำงานเก่ง คนทำงานมีงานมีเงินจริงจังกับงานค่ะ คนนี้จริงใจกับคุณไหมเหรอ คนนี้แก้ปัญหาเก่งด้วยเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือไม่ก็เป็นเด็กที่นิสัยผู้ใหญ่ มีความมั่นคงค่ะ ถ้าเขารักคุณนะ เขาจะมีความมั่นคงกับคุณเป็นอย่างมาก เขาจะไปเรื่อยๆ มาเรียงๆ ไปแบบเนิบๆ เย็นจนประมาณเย็นเป็นน้ำแข็งนะคะ แต่กุมใจร้อน คุณอยากได้ความชัดเจน แต่เขาไม่ เขาก็จะมาของเขาเรื่อยๆ มาเรียงๆ ไปนิ่งๆ สุขุม แต่คนดื้อนะ คนนี้ใจร้อน ดูนิ่ง แต่เป็นคนใจร้อนค่ะเขามองความรักความมั่นคงในระยะยาว ถ้าเขาชอบคุณ เขาจะดูความมั่นคงในระยะยาว ถ้าเขารักคุณจริงๆนะ คนคนนี้ไว้ใจได้ น่าคบ น่าหลงไหล คนคนนี้มีเงินด้วย มีตัง มีกระตัง ผู้ใหญ่ใจดี <laughs> เขาอยากได้ เขาอยากมีคอมมิชเมนต์กับคุณนะในอนาคตนะ ไม่ใช่ได้ค่ะ คนคนนี้คบได้ คุยไปค่ะ คุยไป คุยไปก่อนเนาะ คุยไปก่อน คุยไปก่อน เปิดโอกาสให้ตัวเองและเปิดโอกาสให้เขา แต่อย่าฝันเฟื่อง ให้มันเยอะ ดูความเป็นจริงค่ะ อย่าดูความเพ้อฝันเนาะ ใช้ได้ คนคนนี้ใช้ได้ ไป ลุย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 กลมเลย อ่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ ทำยังไงชีวิตคุณถึงจะมันร่ามีความสุข แต่คุณมีความสุขอ่ะ เดอะซันมาแบบนี้รู้สึกจะมีความสุขเหลือเกิน อ่ะ ต้องระวังเรื่องอะไร ระวังเรื่องการคิดมากเพราะนอนไม่หลับ คิดมากก็นอนไม่หลับ เพ้อฝันไง คิดมากเขายังไม่ได้ทันทำอะไรเลย แค่เขามาอ่อยนิดหน่อยก็ใจสลาย โอ้ยคิดไปนู่น เฮ้ยถ้าเป็นแฟนกันจะทำยังไง ถ้าต่อไปเราเป็นอย่างนี้จะทำยังไงนู่นนี่ ไปเรื่อยแล้วกุม นอนไม่หลับแล้วนะคิดมาก คิดมาก คิดมา คิดนู่น คิดนี่ ไปหนักเลยนะเนี่ย <laughs> นั่น เผลอใจระวังเจ็บด้วยค่ะ ระวังเจ็บด้วย ให้นึกถึงความรักที่ผ่านมาในอดีต เอาอดีตมาเป็นบทเรียน อย่าไปรักใครที่เขาไม่รักเรา ทุ่มใจให้ใครโดยที่เขาไม่ทุ่มให้เรา ต้องการความชัดเจน คุณมีทั้งคนรักเก่าก็กลับมา คนรักใหม่ก็มี จักรวาลเปิดทางให้คุณแล้วค่ะกุม เลือกให้ดี เลือกให้ถูก รักเก่ารักใหม่มาตรึม รันราเลือกเกิน เห็นไพ่กุมแล้วมีความสุขแทนนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์ได้ description ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ค่ะ AFE 0 @0329Y ขอให้มีความสุขดีด้ากับความฝันของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ